มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เคาะอีกรอบค่ะ เสนอครม.ให้คนม.สามสิบสาม ได้ เจ็ดพัน บาท วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นายยุคลวิเศษสังหรือว่าคุณหนึ่ง ผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้ออกมาอัปเดตข่าวสารประเด็นร้อนประเด็นเดือดนะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage โดยคุณหนึ่งกล่าวว่า อย่างที่ผมได้รับปากพี่ไว้ว่าทันทีถ้ามีข่าวด่วนมาผมจะรีบแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบ เรื่องของโครงการคนละครึ่งที่ทุกท่านถามมาว่ามี เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามา ว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากสิทธิ์ของโครงการคนละครึ่งครบแล้วนั้น จนทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความสงสัยเป็นอย่างมากนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งๆที่ โอ ที พี ผ่านแล้วทุกอย่างผ่านแล้วค่ะแต่กลับไม่ได้รับสิทธิ์ประเด็นนี้กระทรวงการคลังออกมาบอกแล้วนะครับว่าที่ไม่ได้เพราะว่าสิทธิ์มันเต็มแล้วเพราะว่าตอนที่ระบบตรวจสอบมีประชาชนประมาณ สองแสน คนเราตรวจสอบจนระบบตรวจสอบไม่ทันเพราะฉะนั้นในเมื่อสิทธิ์เต็มเขาก็เลยปฏิเสธแล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ให้ประชาชนว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากสิทธิ์ของโครงการคนละครึ่งนั้นครบแล้วค่ะส่วนทางด้านโครงการเราชนะจนถึงตอนนี้รัฐบาลยังไม่เปลี่ยนความคิดที่จะเยียวยาประชาชนด้วยการแจกเงินสด ยังคงยืนยันว่าประชาชนจะต้องใช้เงินผ่านแอปเท่านั้น ผมถึงต้องบอกไงครับว่าพวกท่านคิดกันอยู่ สี่ คน อาจจะมีทีมงานเบื้องหลังคิดด้วยแล้วแต่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และกำกับกระทรวงการคลังนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนายดนุชา พิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมแห่งชาติหรือว่าสสช.เพราะคิดกันอยู่แค่สี่คนที่บอกว่าต้องเอาเข้าแอปเป่าตังจะต้องจ่ายนู่นได้จ่ายนี่ไม่ได้ต้องเข้าแอปอย่างเดียวพื้นฐานนโยบายจะต้องฟังเสียงของประชาชนฟังคนที่เขาจะได้รับเงินว่าเขาอยากได้แบบไหนไม่ใช่ไปคิดแทนประชาชนและอีกประเด็นที่ผมขอชื่นชมนะครับก็คือนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานออกมากล่าวถึงมาตรการความช่วยเหลือผู้ประกันตนกองทุนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ว่าในวันอังคารที่จะถึงนี้กระทรวงแรงงานมีแผนที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ในการปรับลดค่าใช้จ่ายประกันสังคมในส่วนของลูกจ้างจากเดิมที่ลดลงจากร้อยละห้าเป็นร้อยละสามอยู่แล้วมาเป็นเหลือร้อยละ ศูนย์จุดห้า แต่การส่งเงินสมทบในส่วนของนายจ้างยังเป็นร้อยละสามเหมือนเดิมตามมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกสาม โดยแนวทางลดเงินสมทบ ในส่วนของลูกจ้างเหลือร้อยละ ศูนย์จุดห้า คาดว่าจะดำเนินการได้ในเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึงมีนาคม เพื่อเป็นการช่วยเหลือลูกจ้างในระบบประกันสังคมที่มีอยู่ราว สิบสอง ล้านคน อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ